สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช ว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตสวนหลวงและรองโฆษกพรรคสร้างอนาคตไทยนายธันวาไกรฤกษ์โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่า เรียนพี่น้องชาวเขมรที่รักมวยไทยเป็นที่ยอมรับในระดับโลก ไม่ใช่เพราะการกล่าวอ้างความเป็นเจ้าของแต่เป็นเพราะผลงานของนักกีฬามวยไทยหลายๆคนไปชกในต่างประเทศหลายๆคนชกตามสนามมวยลุมพินีเวทีราชดำเนินหลายๆคนชกโชว์ตามแหล่งท่องเที่ยวทั้งพัทยาเกาะสมุยภูเก็ตและหลายๆคนก็นำศิลปะแม่ไม้มวยไทยเข้าไปใส่ในภาพยนตร์มันไม่ผิดที่ท่านจะหวงแหนวิถีการชกมวยในประเทศของท่านและมันก็ไม่ผิดที่ท่านจะเรียกมวยของท่านว่ากุนขแมร์แต่มันไม่แฟร์ที่ท่านบอกว่าแท้จริงแล้วมวยไทยคือกุนขแมร์และบังคับให้คนทั้งโลกต้องเรียกตามท่านการยอมรับและชื่นชมมันบังคับกันไม่ได้หากจะให้แนะนำด้วยความบริสุทธิ์ใจผมขอแนะนำให้ท่านพยายามเผยแพร่วิถีการชกมวยแบบกุนขแมร์ให้ปรากฏสู่สายตาชาวโลกเหมือนกับที่นักมวยคนไทยเคยทำญี่ปุ่นมียูโดเกาหลีมีเทควันโดที่เป็นที่ยอมรับในระดับโลกส่วนไทยมีมวยไทยซึ่งเราพยายามมุ่งไปสู่จุดนั้นและเชื่อว่าหากท่านตั้งใจจริงกุนขแมร์ก็สามารถมุ่งไปสู่จุดเดียวกันได้ทั้งหมดทั้งปวงขึ้นอยู่กับผลงานของนักกีฬาและการส่งเสริมอย่างถูกต้องจากรัฐบาลของท่านเองครับด้วยความปรารถนาดีจากเพื่อนบ้านคนหนึ่ง
ขอฝากถึงพี่น้องชาวเขมรที่รักทุกท่านนะครับ กรณีดราม่ามวยไทยกับกุนขแมร์นะครับ อันที่จริงแล้วเนี่ยมวยไทยเป็นที่ยอมรับในระดับโลก ไม่ใช่เพราะว่าคนไทยหรือรัฐบาลไทยไปกล่าวอ้าง ว่าอันนี้เป็นศิลปะของประเทศฉันนะนะครับ แต่มันเป็นเพราะผลงานของนักมวยไทยทุกท่านต่างหาก บางคน ไปแข่งขันในต่างประเทศ ประสบความสำเร็จ เอาชนะฝรั่ง เอาชนะประเทศนั้นประเทศนี้จนมีชื่อเสียงขึ้นมา เช่นคุณบัวขาวนะครับ บางคนชกตามสนามมวยลุมพินี เวทีราชดำเนิน นะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่ต่างชาติเนี่ยมาทีไรก็จะต้องมาซื้อตั๋วเข้าไปชมและเกิดความประทับใจ บางคนชกโชว์ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ทั้งในพัทยา ภูเก็ต แล้วก็เกาะสมุย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ และหลายๆคนก็เอาศิลปะแม่ไม้มวยไทยเนี่ยไปใส่ไว้ในภาพยนตร์ เช่นกุญจาพนมในหนังเรื่ององค์บาก ก็มีการเดินสายไปโชว์ตัวในช่วงพักครึ่งเวลาของการแข่งบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทั่วอเมริกาเลย อันนี้ฝรั่งชอบดูมากนะครับ การยอมรับมันเกิดขึ้นตรงนั้น ชื่อเสียงมันเกิดจากตรงนั้นนะครับ ทีนี้ ถามว่ามันผิดไหมที่ คนเขมรเนี่ย หวงแหนวิถีการชกมวยในรูปแบบของเขา มันไม่ผิดเลยนะครับ และมันก็ไม่ผิดที่ท่านอยากจะเรียกวิถีการชกดังกล่าวเนี่ยว่ากุนขแมร์ แต่มันไม่แฟร์นะครับ ที่ท่านบอกว่าแท้จริงแล้วมวยไทย คือกุนขแมร์ และอยากจะให้คนทั้งโลกเนี่ยเรียกและเชื่อตามที่ท่านเชื่อนะครับ การยอมรับและชื่นชมเนี่ยมันบังคับกันไม่ได้ครับ หากจะให้ผมแนะนำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความจริงใจเนี่ย ขอแนะนำให้ พวกท่านพยายามเผยแพร่วิธีการชกมวยแบบกุนขแมร์ให้ปรากฏสู่สายตาชาวโลก เหมือนที่นักมวยไทยทำมาตลอดหลายสิบปี ญี่ปุ่นมียูโด เกาหลีมีเทควันโด ส่วนคนไทยเรามีมวยไทย ซึ่งเรากำลังพยายามจะไปจุด เดียวกับเทควันโดและยูโด ก็คือเป็นกีฬาสากลในระดับโลก กุนขแมร์ของเขมรเองก็สามารถไปถึงจุดเดียวกันได้ครับ ถ้าคุณตั้งใจจริง ทั้งหมดทั้งปวงนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับผลงานของนักมวยเขมรเอง และโดยเฉพาะ การสนับสนุน การส่งเสริม ที่ถูกวิธีถูกต้องของรัฐบาลท่านเอง ด้วยความปรารถนาดีจากคนไทยคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนบ้านของคุณครับ